ติกา เทเส หิธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง ขอกราบนิมนต์ครับ
ถวายกรวอนบาทน้อมกิสดาร โอนอ่อนสรีระการกราบเก้า พุทธคุณอดุลปานสรรเพชร ปกห่มร่มเกศเช้าค่ำเพียรนิจการนมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพพระเถระพระเถรานุเถระ และเพื่อนสัทธมิก เจริญพรไปยัง ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ ก็ตรงกับวัน จันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นวัน ธรรมสวนะนะเป็นวันฟังธรรมแห่งปักนะชาวไทยเราก็คุ้นเคยในชื่อของ วันพระ นะถ้าเป็นทางศัพท์ทางคำวัดก็ วันอุโบสถ นะบางที่เขาก็เรียกว่าวันศีลเนาะก็คือวันศีลคือบางคนบางท่านเนี่ยมีโอกาสได้มารักษาศีลที่พิเศษกว่าปกติโยมเพราะศีลเหล่านี้เป็นศีลที่ กำหนดด้วยการเขาเรียกว่าศีลอุโบสถ ศีลอุโบสถนะในคัมภีร์ต่างๆก็มีการแสดงพิเศษไปว่า อาจจะมีแปดวันบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะ เมื่อเรามีโอกาสได้เจริญกุศลที่พิเศษ มันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รับความสุขที่พิเศษไพบูลย์พิโยภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิตของเรานะวันนี้ก็จะนำเรื่องเกี่ยวกับศรัทธาโยม มากล่าวให้เราท่านทั้งหลายได้รับฟังนะวันพระใหญ่ที่แล้วอ๋อไม่ใช่วันพระใหญ่เนาะวันพระเล็กใช่ไหม ใครได้มาฟังเรื่องศรัทธามีครูบาอาจารย์หยิบยกเรื่องศรัทธามาให้ฟัง แต่ต้องทำความเข้าใจว่าในส่วนของศรัทธาเนี่ย จะมีรายละเอียดที่พระผู้มีพระเจ้าทรงสรรเสริญไว้ในหลายๆที่โยมคือมีแง่มุมที่จะหยิบยกมาบอกมากล่าวให้เราท่านทั้งหลายได้ทำความเข้าใจในอันที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดความเจริญ ศรัทธาเนี่ย ความหมายของศรัทธาเนี่ยหมายถึงความเชื่อโยม สังสัทธาหานสันทิสุนะโบราณอาจารย์ท่านบอกว่า ทาธาตุที่มีสังบทหน้าเนี่ยมีอัตว่า เชื่อก็ได้มีอัตว่าเชื่อมก็ได้ ไม่เหมือนกันนะเชื่อกับเชื่อม ถ้าใครเคยเรียนบาลีเนี่ยสันธิ นะหรือว่าใครเรียนปฏิจจสมุปบาทสันธาแปลว่าความต่อใช่ไหมแต่ถ้า ถ้าเปลี่ยนเป็นศรัทธาที่ไม่ใช่สันธาเนี่ยศรัทธาเนี่ยจะแปลว่า ความเชื่อแต่ถ้าสันธาสันธิเนี่ยความเชื่อมเชื่อมต่อนะโยมไม่ใช่เชื่อมกล้วยเชื่อมอะไรนะเชื่อมต่อเพราะนั้น ความศรัทธาเนี่ยหมายถึงความเชื่อว่าโดยพิเศษก็ได้แก่ความที่เรามีความเคารพมีความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย พระพระรัตนตรัยเป็นบ่อเกิดแห่งคุณมากมายใช่ไหมเมื่อวานพูดเรื่องไตรสรณคม ไตรสรณคมอรรถกถาก็บอกว่าก็ได้แก่พระรัตนตรัยนั่นแหละที่สามารถกำจัดภัยได้โดยตรง นะเพราะนั้น การเชื่อในพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นวัตถุที่ น่าเลื่อมใสที่มีคุณอันนับประมาณไม่ได้บุคคลทำความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งมีคุณมากอย่างนี้ย่อมจะสามารถนำตนให้พ้นจากวัฏทุกข์ได้ ศรัทธานั้นนะในคัมภีร์ท่านพูดถึงลักษณะเป็นต้นโยม ลักษณะเป็นต้นก็หมายถึงว่าจตุกะหมวดสี่ของธรรมอาตมาจะพูดให้ฟังแบบง่ายๆพอให้เข้าใจ ในส่วนเบื้องต้นสภาวะธรรมที่ชื่อว่าศรัทธาเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างอันนี้ก็เป็น ลักษณะที่เราจะ พึงทราบไว้นะ หนึ่งศรัทธานั้นมี ความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อเป็นลักษณะ สิ่งที่ควรเชื่อคืออะไรเมื่อกี้พูดไปแล้ว คือพระรัตนตรัยได้แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และก็กรรมผลของกรรมอย่างนี้เป็นต้นเป็นสิ่งที่ควรเชื่อ นะ เพราะว่าอะไรโยมเพราะว่าทำไมต้องรวมกรรมและผลของกรรมเพราะว่านักบวชนอกศาสนาโยมเขาไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งแต่บางคราวบางครั้งนักบวชที่เป็นกรรมวาทีนั้นก็มีศรัทธาในเรื่องของกรรมโยมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี้เป็นต้นโยมก็มีสวรรค์เป็นที่ไปได้ แต่ สิ่งเหล่านั้นเมื่อเชื่อในสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ย บางทีก็มีสุคติเป็นที่ไปใช่ไหมแต่ไม่อาจจะทำความพ้นทุกข์ให้บังเกิดขึ้นได้ใช่ไหมโยมเพราะว่าการที่พระผู้มีพระเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นนั่นแหละเป็นเหตุแห่งความพ้นทุกข์โยม สอง มีการยังสัมปยุตตธรรมให้ผ่องใสเป็นกิจ เดี๋ยวอันนี้จะมีการอธิบายในข้างหน้าเดี๋ยวอาตมาจะนำเรื่องราวมาประกอบให้พอได้เห็นภาพ สามมีความไม่ขุ่นมัวเป็นอาการปรากฏ ศรัทธาปสาทะความผ่องใสใช่ไหมอาการปรากฏของเขาก็คือความไม่ขุ่นมัวสี่มีวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อเป็นเหตุใกล้นะบางทีก็บอกว่าเป็นโสดาปัตติยังคธรรมเหมือนกันนะ ศรัทธานั้นนะ การที่บุคคลมีความ ศรัทธา ได้ศรัทธามีความรักตั้งมั่นบรรลุที่สุดมีความเลื่อมใสอย่างยิ่งศรัทธาใน พระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคตเนี่ยพระสูตรท่านบอกว่านี้เรียกว่าลาภานุตตริยะ คือเป็นการได้ที่ประเสริฐ นะเราจะได้ทรัพย์สินเงินทองเครื่องบรรณาการอื่นใดในโลกก็ตาม ทรัพย์ที่จะชื่อว่ามีความประเสริฐ ประเสริฐนี่แปลว่าสูงสุดนะ มากกว่าการได้ศรัทธาในพระรัตนะเนี่ย ไม่มีโยม เพราะการได้ศรัทธาในพระรัตนะเนี่ยเป็นเหตุแห่งการพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวง เพราะนั้นเนี่ยคุณของพระพุทธเจ้าก็ตามคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์เนี่ย จึงเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาถ้าหากว่าเราท่านทั้งหลายเนี่ยได้ มาน้อมระลึกนึกถึง รัตนคุณก็คือคุณของพระรัตนตรัย ทำให้มั่นคงนะทำให้มากนะ ก็จะสามารถเพิ่มพูนศรัทธานะทำให้ศรัทธาเนี่ยมีความงอกงามไพบูลย์และมีกำลัง นะก็ เป็นเหตุให้ศรัทธา เป็นศรัทธาพละ สามารถกำจัดปฏิปักษธรรมได้ ปฏิปักษ์ของศรัทธาก็ได้แก่อสัตถิยะก็คือความไม่มีศรัทธานั่นเอง ศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยๆทำให้มั่นคงเนี่ยถึงความเป็นพละพละคนไทยก็มาใช้เหมือนกันใช่ไหมมีกำลังนะมีกำลัง มีความสามารถที่จะข่มปฏิปักษธรรมนะบุคคลนะพระราชาเนี่ย ผู้มีเสนามากมีกำลังมากมีพระอิสริยยศมากนะโยมย่อมกำจัดข้าศึกได้ย่อมข่มข้าศึกได้ฉันใดศรัทธาที่ถึงความมีกำลังก็เป็นไปโดยประการนั้น <coughs> และศรัทธาเนี่ย <coughs> พระผู้มีพระเจ้าเนี่ยก็ได้ตรัสสรรเสริญไว้ในที่ต่างๆโยมเช่นเป็นต้นว่าศรัทธาเนี่ย รวบรวมไว้ซึ่งเสบียง เคยพูดไปอยู่นะในเรื่องของเสบียงเนี่ยอะไรเป็นเสบียงของเราท่านทั้งหลายโยม เราเนี่ยเปรียบเหมือนคนเดินทางไกลโยม คนพูดถึงถึงซึ่งยากใช่ไหมแม่ชีบอกว่าบุญเป็นเสบียง อันนี้ว่าโดยรวมก็คือบุญนั่นแหละ เพราะว่าพระผู้มีพระเจ้าก็ตรัสไว้แล้วใช่ไหมปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินางบุญเป็นที่พึ่งของเราสัตว์ในปรโลก ศรัทธาที่บอกว่ารวมไว้ซึ่งเสบียงนะหมายความว่าศรัทธารวมไว้ซึ่งเสบียงเพราะว่า บุคคลยังศรัทธาให้เกิดขึ้นแล้วย่อมให้ทานบ้าง ย่อมรักษาศีลบ้าง ย่อมทำอุโบสถกรรมบ้าง ญาติโยมมีโอกาส มาให้ทานรักษาศีลทำอุโบสถ ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะขัดกับสภาวะความรู้สึกเราใช่ไหมเราเกิดมาก็ต้องความการความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต อยากจะกินร้อนก็ก็ไปหาซื้อของร้อนมาดื่มมาฉัน มามาทานนะอยากจะกินเย็นอยากจะกินเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นดึกดื่นเที่ยงคืนนะก็ตามอัธยาศัยของเราท่านทั้งหลายอย่างไรแต่ การที่เรานะมีโอกาสมาฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลา โดยการสมาทานอุโบสถเนี่ยเป็นสิ่งที่พิเศษกว่านั้นโยมมันจึงเป็นเสบียงของเราท่านทั้งหลายเนี่ย ได้ และพระผู้มีพระเจ้าก็ยังสรรเสริญศรัทธาว่าศรัทธานี่เป็นเพื่อนที่สองของบุรุษ คำว่าเพื่อนที่สองเนี่ยทีก็ใช้ใช้ในอัดคนใกล้ชิดใช่ไหม ทุปุราณทุติยิกาบางทีก็มีเหมือนกันนะก็ได้แก่ภรรยาคือคนที่ใกล้ชิดกับบุรุษที่สุดอ่ะ ก็คือเพื่อนที่สองแต่ในที่เนี้ยไม่ได้หมายเอาภรรยาหรือไม่ได้หมายเอาพ่อแม่ที่พระผู้มีพระเจ้าตรัสในพระสูตรว่ามารดาเป็นมิตรในเรือนเป็นต้นแต่หมายเอาศรัทธาเท่านั้นโยม ศรัทธาเนี่ยเป็นมิตรที่เป็นกัลยาณมิตรของเราท่านทั้งหลายนะ และยังสรรเสริญต่อไปว่าศรัทธาเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจของบุรุษในโลกนี้ นะ ช้างตัวประเสริฐมีศรัทธาเป็นงวงนะงวงนี่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญของช้างไหมโยมจะกินจะดื่มจะจับอะไรต่างๆอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย ช้างต้องใช้งวงโยมเพราะนั้นเนี่ยช้างจึงมีชื่อว่าหัตถีผู้มีงวง ผู้มีแขนใช่ไหมผู้มีแขนแขนของช้างก็ได้แก่งวงนั่นแหละกะรีผู้มีกรมาจากกะระที่แปลว่ากรใช่ไหมผู้มีมืออีกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยงวงจึงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของช้างในการจะตั้งชื่อช้างเนี่ย คนเห็นช้างนะใช้งวงโยมคนโบราณเห็นช้างใช้งวงก็เลยตั้งชื่อว่าหัตถีตั้งชื่อว่ากะรีอย่างนี้เป็นต้น งวงเป็นส่วนสำคัญของช้าง ฉันใดก็ตามศรัทธาก็ย่อมนับว่าเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิตของอุบาสกอุบาสิกาฉันนั้น นะนี้พระผู้มีพระเจ้าสรรเสริญไว้บางที่เนี่ยพระผู้มีพระเจ้าบอกว่าศรัทธาเป็นพืชเป็นตบะเป็นฝนบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกนะดำรงอยู่ในศรัทธาบ้างย่อมข้ามโอคะได้ด้วยศรัทธา ดังนี้เป็นต้น เราจะข้ามโอคะโยมก็ต้องอาศัยอะไรโยมอาศัยศรัทธา แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างใช่ไหมแต่ในที่นั้นน่ะพระผู้มีพระเจ้าทรงแสดงด้วยการ อำนาจแห่งการยักย้ายพระเทศนาโยมแล้วก็มีการอธิบายขยายความไปว่าในส่วนเบื้องต้นเนี่ยโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นได้เนี่ยก็เพราะอย่างที่อาตมาบอกว่าโสดาปัตติยังคธรรมเนี่ยเป็นเหตุใกล้ให้เกิดศรัทธาเมื่อมีศรัทธาแล้วก็มีโอกาสจะบรรลุเป็นพระโสดาบันได้เป็นไปตามลำดับอย่างนี้เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อทรงเห็นเหตุนี้จึงแสดงธรรมว่า บุคคลจะข้ามพ้นโอคะได้ด้วยศรัทธา แต่ในขณะที่ข้ามพ้นนั้นก็ต้องอาศัยอริยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นนี่นี่เป็นความพิเศษนะโยมนะ นี้พูดถึงสภาวธรรม ก็อยากจะนำปัญหาที่มีปรากฏอยู่ในมิลินทปัญหาโยมซึ่งอาตมาเคยอ่านมานานแล้วและเห็นว่าเป็น เรื่องที่ มีความพิเศษเพราะว่ามิลินทปัญหาเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่พระเถระผู้มีปัญญามากในสมัยก่อนเนี่ย ได้สนทนาธรรมโยมกับพระราชาพระนามว่ามิลินพระนาคเสนสนทนากับ พญามิลินนะคนไทยเราจะรู้จักในชื่อว่าพญามิลิน นะพวกคนจีนนะก็ตั้งชื่อว่านาคเสนสูตรเนี่ยพวกคัมภีร์จีนแต่ทางทางเถรวาทเราเนี่ยตั้งตามชื่อของฝ่ายพระราชาเรียกว่ามิลินทปัญหา ทางมหายานก็ตั้งชื่อตามฝ่ายของพระเถระนะก็ชื่ออาจจะต่างกันนิดนึงนะเนื้อความต่างๆก็เป็นไปตามที่โบราณอาจารย์ของแต่ละฝ่ายได้นำสืบๆกันมานั่นแหละนะแต่ในฝ่ายของเถรวาทเหล่านี้นะในปัญหาที่สิบ และปัญหาที่สิบเอ็ดในวรรคแรกนะของมิลินทปัญหากันก็คือกันที่สองแห่งมิลินทปัญหาเนี่ยจะมีปัญหาที่ชื่อว่าสัมปสาทนะลักษณะศรัทธาปัญหาว่าด้วย ปัญหาของ ศรัทธาโยม ศรัทธามีลักษณะอย่างไร ศรัทธามีลักษณะอย่างไรพระคุณเจ้านาคเสนนะพระราชาเนี่ยเริ่มปรารภคำถามขึ้นมาก่อน พระนาคเสนก็ได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรดีใช้ศัพท์ว่าถวายพระพรเนาะได้ถวายพระพรว่าขอถวายพระพรมหาบพิตร ศรัทธามีความทำให้เลื่อมใสด้วยดีเป็นลักษณะ และมีความทำให้แล่นไปด้วยดีเป็นลักษณะ วันเนี้ยถึงจะกำหนดจดจำอะไรไม่ได้เลยนะโยมบางทีบางครั้งเนี่ย สัญญาก็เป็น อนิจจังใช่ไหมสัญญาอนิจจาสัญญาก็ไม่เที่ยงแต่จำสองอย่างนี้พอโยม แต่ถ้าใครมีความ กำลังความสามารถมากกว่านั้นก็จำ ทรงจำไว้ให้มากกว่านั้นนั่นแหละแต่หมายถึงว่าส่วนเบื้องต้นเนี่ยศรัทธามีลักษณะสองอย่างเอง ก็คือหนึ่ง ทำให้เลื่อมใสด้วยดีเป็นลักษณะ ซึ่งก็ตรงกับที่อาตมาพูดถึงลักษณะที่จตุกะในส่วนเบื้องต้นใช่ไหมสองมีความทำให้แล่นไปด้วยดีเป็นลักษณะอันนี้ก็เป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งของศรัทธาเหมือนกัน <coughs> ขออภัยนะ พระเจ้ามิลินก็ได้ถามต่อไปว่าพระคุณเจ้าศรัทธาชื่อว่ามีความทำให้เลื่อมใสด้วยดีเป็นลักษณะเป็นอย่างไร นะ ขอถวายพระพรศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นย่อมข่มนิวรณ์ทั้งหลายได้ นะจิตที่ปราศจากศรัทธาย่อมเป็นจิตที่ผ่องใสไม่ขุ่นมัวขอถวายพระพรศรัทธามีความทำให้เลื่อมใสด้วยดีเป็นลักษณะอย่างนี้ ศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นเป็นยังไงโยมข่มนิวรณ์ได้ เพราะอะไร เพราะเหตุที่ว่าเมื่อศรัทธาเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับโสภณจิตเท่านั้น เมื่อเกิดขึ้นกับโสภณจิตแล้วก็รู้ได้โดยนัยยะตรงข้ามว่า อกุศลธรรมทั้งหลายมีกิเลสนิวรณ์เป็นต้นย่อมไม่สามารถที่จะบังเกิดขึ้นโดยความเป็นสัมปยุตตธรรมได้ในขณะที่ศรัทธานั้นๆเกิดขึ้น เมื่อศรัทธาเกิดขึ้นก็เป็นคนละขณะกับที่กิเลสเกิดขึ้นนะเนี่ยอันนี้พูดถึงโดยสภาวธรรม กามฉันทะพยาปาทะ ถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะและวิจิกิจฉานิวรณ์ห้า ถ้าพูดถึงนิวรณ์หกโดยอภิธรรมนัยก็รวมอวิชชานิวรณ์เข้าไป เหล่านี้แหละ ย่อมไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาส ที่จะทำกิจของมันโยม กิจของมันก็เป็นยังไง อย่างเช่นอวิชชาเกิดขึ้นก็ทำให้ไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริงใช่ไหมในขณะนั้นๆนะไม่ไม่ได้พูดถึงว่าเป็นสันตานานุสัยแต่ว่าในขณะที่เป็นสัมปยุตตธรรมนั้นๆ เมื่อศรัทธาเกิดขึ้นมันเป็นความผ่องใสแห่งจิต ที่เกิดขึ้น เพราะนั้นนี่พระเจ้ามิลินเนี่ยฟังอย่างนี้แล้วโยม ท่านเป็นผู้มีปัญญามากนะแต่ต้องการอุปมาโยม บัณฑิตทั้งหลายในโลกนี้จักมีความแจ่มแจ้ง ด้วยศรัทธา จะเออขออภัยจะมีความแจ่มแจ้งในเนื้อความได้ด้วยอุปมาโยม เพราะนั้นเนี่ยพระเจ้ามิลินก็บอกว่าขอท่านจงทำอุปมาเถิด ที่ท่านบอกให้ทำอุปมานี้นะแต่มาคิดเอาเองนะโยมนะอาจจะไม่ได้ทำเพื่อท่านหรอกท่านนะมีปัญญามากพระยามิลินนะ อาจจะทำไว้เป็นทิฏฐานุคติแก่เราท่านทั้งหลายนี่แหละเอ๊ะมีความเลื่อมใสยังไงเนาะมีความเล่นไปยังไงเหมือนเหมือนจะยังไม่ชัดศรัทธามันวิ่งปรูดเลยเหรอมันนำสัมปยุตธรรมอื่นเลยไหมถ้าเรียนอภิธรรมมาก็จะบอกว่าไม่ใช่หรอกนะแต่เป็นไปโดยอาการที่ว่า นำสัมปยุตธรรมให้ทำให้มันมีความผ่องใสไปตามตนอย่างนั้นนั่นเป็นต้นนั่นเอง <coughs> พระยามิพระเจ้านาคเสนจึงได้ทำอุปมาว่า ก็เปรียบเหมือนว่ากองทัพพระเจ้าจักรพรรดินะโยมเวลาเดินทางไกลเนี่ยมีกองทัพมากมาย ข้ามแม่น้ำใหญ่ ข้ามห้วงน้ำห้วงน้ำไม่ลึกเนาะแต่ห้วงน้ำอาจจะกว้างห้วงน้ำเนี่ยพอข้ามไปแล้วเป็นไงโยมห้วงน้ำก็ถึงความฟุ้งขึ้นเป็นขุ่น ห้วงอ่าเป็นน้ำที่ขุ่นใช่ไหมน้ำขุ่นเราจะเคยเห็นเนาะเวลามันยังไม่ตกตะกอนขุ่นโยม พอไปตั้งค่ายพักแรมแล้วเนี่ยพระราชาก็สั่งให้ราชบุรุษเนี่ยบอกว่าพนายเธอจงไปเอาน้ำมา พวกราชบุรุษเนี่ยก็ได้ไปนำน้ำมาเพื่อ ต้องการให้พระราชาน่ะได้ทรงเสวยดื่มโยม นะ พระราชานั้นก็มีแก้วอยู่อย่างหนึ่งโยมพระราชานี่มีแก้วอยู่เจ็ดอย่างนะแต่แก้วอย่างหนึ่งเนี่ยพิเศษเรียกว่าแก้วมณี มณีรัตนะภาษาบาลีเนี่ยแก้วมณีนั้นเนี่ย สามารถที่จะ จุ่มน้ำโยมและทำน้ำนั้นให้ใสได้ ปัจจุบันนี้เป็นอะไร ถ้าปัจจุบันนี้สารส้มเนาะแต่สารส้มเนี่ยไม่ได้มีอานุภาพเท่าแก้วมณี เพราะว่าสารส้มเนี่ยไม่ได้เกิดจากบุญญากรรมมันพิเศษใช่ไหมแต่พระราชาเนี่ยคือมีอำนาจพิเศษโยมพระราชาเนี่ยไม่ใช่พระราชาปกติเป็นพระเจ้าจักรพรรดินะเพราะนั้นเนี่ยก็ใส่ใส่ลงไปแล้วเนี่ย บรรดาสาหร่ายจอกแหนต่างๆเนี่ยก็พึงปรัสนาการไปคือ ตกไปตะกอนเนี่ยหายไปเลยโยม ต่อจากนั้นพระราชาเนี่ยก็จะทรงเสวยได้นะโยม อันเนี้ยบัณฑิตพึงเห็นกิเลสทั้งหลายว่าเป็นดุจสาหร่าย จอกแหนเป็นต้น และพึงเห็นศรัทธาว่าเป็นดุจ แก้วมณีที่ทำให้น้ำใสนะที่เปรียบเหมือนเพียงแต่เมื่อเราเนี่ยใส่แก้วมณีลงไปในน้ำแล้วเนี่ย สิ่งสกปรก ต่างๆเนี่ยก็จะ ถึงความสิ้นไป เวลาเราใส่ศรัทธาลงไปในหัวจิตหัวใจของสาธุชนคนดีทั้งหลายอะไรจะสิ้นไปโยมอะไรจะสงบระงับไปในขณะนั้น ก็คือนิวรธรรมทั้งหลายใช่ไหมอันนี้ก็เป็น เรื่องของสัมปสาธนะลักษณะสูตรส่วนปัญหาต่อมาที่ว่าด้วยสัม ที่ว่าด้วยสัมปักขันธนะลักษณะศรัทธาปัญหาก็คือเกี่ยวกับศรัทธาที่มีลักษณะเล่นไป พระคุณเจ้าศรัทธาชื่อว่ามีความทำลักษณะมีความทำให้แล่นไปด้วยดีเป็นลักษณะนั้นเป็นอย่างไร ก็คือเข้าใจและเรื่องความหมายของศรัทธานัยยะที่หนึ่งก็ถามต่อถึงศรัทธานัยยะที่สอง ขอถวายพระพรมหาบพิตร นะเหมือนอย่างพระโยคาวจร โยมรู้จักพระโยคาวจรไหมพระโยคีบุคคลก็คือผู้ที่ปารภความเพียรเพื่อที่จะนำตนให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าพระโยคาวจร พอเห็นจิตที่หลุดพ้นของท่านผู้อื่นแล้วก็ย่อมแล่นไปด้วยดีในโสดาปัตติมรรคบ้าง สกทา ในย่อมแล่นไปด้วยดีในโสดาปัตติผลบ้างในสกทาคามิผลบ้าง ในอนาคามิผลและในอรหัตผลบ้างย่อมกระทำความเพียรเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งขอถวายพระพรศรัทธาชื่อว่ามีความทำให้แล่นไปด้วยดีเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ เข้าใจไหมง่ายเนาะ เหมือนกับว่าโยม พระ โยคาวจรผู้ที่ทำความเพียรเนี่ยเมื่อเห็นเพื่อนภิกษุหรือครูบาอาจารย์ที่ทำการประพฤติปฏิบัติ อย่างอุกิจหรืออย่างดีตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วสามารถยกตนขึ้นจากห้วงทุกข์ได้ มีการบรรลุ ฌานบรรลุมรรคบรรลุผล แล้วก็อยากเป็นอย่างนั้นบ้างโยมถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเมื่ออยากเป็นอย่างนั้นบ้างก็จะย่อมดำเนินไปตามปฏิปทาที่ท่านเหล่านั้นดำเนินไปนั่นแหละอันนี้เป็นลักษณะ ของศรัทธาที่มีลักษณะทำให้เล่น พระยามิลินก็บอกว่าพระคุณเจ้าทำอุปมาเถิดนะพระคุณเจ้าขอขอท่านทำอุปมาเถิดพระนาคเสนก็ บอกว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าฝนหาใหญ่เนี่ย มันตกลงมาแล้วก็เป็นห้วงน้ำใหญ่ พูดแบบรวบรัดตัดความนะเมื่อฝนตกมาแล้วก็มีน้ำท่วมให้เข้าใจง่ายๆหมู่มหาชนเนี่ยเมื่อมาถึงแล้ว ก็ไม่รู้โยมว่าน้ำเนี่ยมัน ตื้นหรือมันลึกประการใดเพราะไม่เคยเห็นภาคภาคพื้นตรงนั้นมาก่อน เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยก็เกิดความสงสัยโยมรีรอที่จะข้ามอยู่ ถามว่าเวลาเราเห็นในคลิปใน YouTube ในอะไรต่างๆเวลาน้ำท่วมนี่น่ากลัวเนาะเวลาจะข้ามอย่างไรเนี่ยก็ต้องมีเชือกมีอะไร เราท่านทั้งหลายเนี่ยเมื่อไปเห็นสถานที่อย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันโยม ยัก อ่าเขาเรียกว่ายึกยักอยู่ใช่ไหมก็คือจะข้ามดีหรือไม่ข้ามดีคนทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นเลยโยมแต่เมื่อใดก็ตามเนี่ยมีบุคคลหนึ่งเป็นบุรุษผู้กล้าหาญมีกำลังข้ามไปถึงฝั่งโน้นโดยสวัสดิภาพแล้วโยม มันก็สามารถทำให้คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมีใจฮึกเหิมที่จะข้ามไปบ้างเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จแล้ว เราท่านทั้งหลายเป็นไงเราทั้งหลายก็อยากจะไปบ้างอันนี้เป็นลักษณะที่พระ นาคเสนเนี่ยนำมาอุปมาว่าศรัทธาเนี่ยมีลักษณะแบบนี้เหมือนกับว่าคนที่ข้ามไปก่อนเนี่ยเป็นศรัทธาใช่ไหม แล้ว คนที่อยู่ข้างหลังๆเนี่ยก็จะเกิดความอุตสาหะขึ้นมาในอันที่จะทำศรัทธาทำคุณงามความดีประการต่างๆเนี่ยให้มันเกิดขึ้นในจิตในใจได้บ้างนะเพราะฉะนั้น เรื่องของศรัทธาเนี่ยก็มีลักษณะที่พิเศษโยมเพราะว่าเป็นเบื้องต้นแห่งคุณธรรมต่างๆทั้งปวงนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้หยิบยกเรื่องศรัทธาในส่วนเบื้องต้นมาให้เราท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังก็ขอให้บุญนี้ที่เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันเจริญเจริญบุญเจริญกุศลในวันธรรมสวนะนี้จงเป็นปฏิการะสะท้อนย้อนกลับไปยังญาติโยมเราท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติหากแม้นว่าเราท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ และขอให้เราท่านทั้งหลายได้น้อมนำเอาพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา นำไปประพฤตินำไปปฏิบัติเพื่อให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดกล่าวคือมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไป ขอกราบพระเถระนะครับเป็น ผู้แทน นำโยมกล่าวถวายสังฆทานนะครับต่อไปแล้วท่านทั้งหลายโยมใครมีสังฆทานก็ กล่าวคำถวายพร้อมกันเนาะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย เชื่อกรรมและผลของกรรม สมาทานศีลห้า ต่อหน้าพระสงฆ์แล้ว ขอน้อมถวาย ซึ่งวัตถุทาน แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อความพ้นจากทุกข์ ในวัฏฏะสงสาร เพื่อการกระทำให้แจ้ง ซึ่งมรรคผลนิพพาน ขอบุญนี้ จงเป็นปัจจัย แก่พระนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญกุศล ที่เกิดจากการบูชาสักการะ การถวายทาน การสมาทานศีล และการฟังธรรมเป็นต้นนี้ ให้แก่มารดา บิดา ครูบาอาจารย์ เทพยดาทั้งหลาย ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดจนถึง สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงเป็นผู้มีความสุข โดยทั่วกันเทอญ ต่อไปญาติโยม อนุโมทรับฟังอนุโมทนาเป็นภาษาบาลี อ๋อ ประเคนเลยเหรอ โยมใครเป็นเจ้าของทานก็ประเคนได้ทุก